ไม่หยังนั่น ขนมอีหยัง
บ่รู้บ่รู้จัก
ผู้ใดเอามาให้
ว่าเป็น
ผู้ใดเอามา
ฟ้าวแล้วเนาะ
กูเห็นยางมา งับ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 ข้าวหนึ่งอยู่มาหนึ่งนี่ โอ้ วันนี้แต่ผู้บ่าวยางขนมมาให้อ๋อ อ๋อ แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องบางทีเขาขนมไม่กัน โอ้ยเออ
วันนั้นมาน้องอ้วนวันนี้
อ่าแล้วพ่อขนมมาให้เออเออ เออเออมันมีความสุข เออ กินไหมล่ะ เขามาให้น่ะ เขากระยันเขากระยันคนเห็นก็เลยผู้พี่น้องย่างเอามาบ่ปากบ่เบาเด้อีหอยก็ไม่ได้นั่งอยู่นี่ของนึงนี่อีหอยอยู่หม่องอื่นย่างเอามาแล้วมาตั้งป้อไปแล้วก็ย่างหนีเลยแบบพี่น้อง แล้วก็ย่างเป็นหม่องนั่งเจ้าของเลย เออ ได้ล่ะเออไปแล้ว ย่างไปหม่องนั่งเจ้าของโอ้ยขอบคุณนายพะแน่
ขอบคุณนะคะ
เออ
มันคือว่า มันเป็นภาษาอังกฤษ
นี่อย่างขนมยังบูเออขนมผู้เฒ่า มันฝรั่งเออ ขอบคุณนะคะพ่อใหญ่วี่เอามาฝาก น้องมี่นะคะ